ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับพี่ ไอกาลาแมส พี่แอดคอลัมมาครับมาบอก หวยกันหน่อยวันนี้ ดับหลักหน่วยล่างครับ หลักหน่วยล่างชื่อว่าดับเพื่อรวยครับ งวดที่แล้วก็ได้โพสต์แล้วครับ5สูตร พลาด1สูตร คิดว่างวดนี้คงไม่พลาดครับ พร้อมยังครับไปดูกันเลยครับ หรือว่าฟังเพลงก่อน ร้องเพลงหวานแวว ฝากลมพัดแผ่วพลิ้วไปสู่แดนไกล อุ่นลำนำบทเพลงรักจากดวงใจ จากหนุ่มบ้านไกล ส่งใจมาถึงเธอ นะครับ ร้องเพลงแก้เครียดใช่ไหมครับ หวยก็ใกล้จะออกแล้ว ได้เลขกันมาหรือยังครับ เลขเด็ดของทอ ท่านทุกท่านนะครับ วันนี้จะเล่นไอ้ดูสัก5สูตรครับ คิดว่าจะต้องดับหมดนะครับเอาไปใช้เป็นประโยชน์นะครับ แต่ถ้าคิดว่า ตรงกับของท่านเป็นเลขเด่นก็กรุณาอย่าดับนะครับ เดี๋ยวดวงท่านจะดับ ร้องเพลงหวานแวว ฝากลมพัดแผ่วพลิ้วไปสู่แดนไกล อุ่นลำนำบทเพลงรักจากดวงใจ จากหนุ่มบ้านไกล ส่งใจมาถึงเธอ ครับพบกับสูตรดับหลักหน่วยล่าง ได้เลยนับบัดนี้ครับ มันจะดึกนะครับแล้วก็ จะได้ครบ5ถูกกันไวๆนะครับ ครับดูงวดที่1กันไปเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคืองวดที่1ดับ6ออก29นะครับ ดับหลักหน่วยล่างครับคัด F cut F down นะครับ ดูกันไปนะครับ ดับหน่วยดับหน่วยนะครับผม นั่นแหละ งวดที่10ก็ดับ5ออก79นะครับพี่น้อง ดูกันไปให้ เข้าใจนะครับ อุตส่าห์เอามาให้ ก็เป็นของฟรีนะครับ และท่านใดที่อยากจะเป็นสมาชิกก็ มีครับมี VIP ให้ดูกันครับ แม้ ยามค่ำคืน ทนขมขื่นเงาจนแทบขาดใจ ด้วยปัญหา ก็คุมสุมอยู่มากมายขาดเธอนั้นอยู่คู่กายทำชะไหน คนดี วันที่26นะครับดับ4หลักหน่วยล่างครับออก56แต่ความหวัง ยังมีที่เธอคนนี้นะ จะสู้ทนกวากน้ำที่มี พี่ยอมพลีแม้มันยากเย็น ก้าวสู่จุดหมายไปถึงฝั่งที่ฝันอยากเป็น ทำให้ได้ดีเด่น เพื่อมาเป็นขวัญใจคนดี แต่ความหวัง ยังมีที่เธอคนนี้จะสู้ทนกวากน้ำที่มี พี่ยอมพลีแม้มันยากเย็น เข้าสู่จุดหมายไปถึงฝั่งที่ฝันอยากเป็น ทำให้ได้ดีเด่น เพื่อมาเป็นขวัญใจคนดี วันที่45นะครับดับ4ออก35ครับร้องไอ้มันเพราะไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนแบน ปิดกฎ งวดที่50นะครับ ดับ6ออก20วันที่54ครับดับ4ออก4 5ดับหลักหน่วยนะครับดับถูกต้อง ขอเพียงน้องนาง ยามพี่ ห่าง หัวใจอย่าแบ่งปัน ช่วยถนอมเก็บออมใจมิให้แปรผันเก็บความรักเก็บความฝันรอวันนั้นพี่มา วันที่66นะครับดับ5ออก74วันที่68ครับดับ6ดับ6ออก90ร้อง เพลงหวานแวว ฝากลมพัดแผ่วพริ้วไปสู่แดนไกล อุ่นลำนำบทเพลงรักจากดวงใจ จากหนุ่มบ้านไกล ส่งใจมาถึงเธอ วันที่86นะครับดับ5ออก03วันที่89นะครับดับ7ออก02เป็นยังไงครับ วันที่แล้วมีใครเอาไปใช้ได้ประโยชน์ไหมครับ แม้ ยามค่ำคืน ทนคมคืนเหงาจนแทบขาดใจ ด้วยปัญหา ก็กุมสุมอยู่มากมายขาดเธอนั้นอยู่คู่คายทำชะไหน คนดี งวดที่101นะครับดับ4ออก53ครับดับหลักหน่วยล่างนะครับ งวดที่104ดับ8ออก33ครับผม งวด ที่108นะครับดับ3ออก98 98 98 98นะครับ แต่ความหวัง ยังมีที่เธอคนนี้จะสู้ทนกวากน้ำที่มี ที่ยอมพลีแม้มันยากเย็น เข้าสู่จุดหมายไปถึงฝันที่ฝันอยากเป็น ทำให้ได้ดีเด่น เพื่อมาเป็นขวัญใจคนดี <coughs> ขอไปนะครับ วันที่120นะครับดับ1ออก40ครับดับหลักหน่วยล่างครับสูตรที่1นะครับตอนนี้ท่านกำลังชม ถึงไหนแล้วครับ ครับไปกันต่อนะครับ ไปกันไวๆก็ได้ วันที่134ดับ2ออก98 138ดับ8ออก50บทจะไวก็ไวนะครับติดเทอร์โบเพราะ เดี๋ยวจะทำสูตรใหม่อีกครับ ท่านรอกันตาเหลือกแน่นอน5สูตรงวดที่163นะครับดับ0งวดที่แล้วก็ดับ0นะครับถ้าจำกันได้นะครับที่ลงไปให้ดูครับดับ0ออก65วันนี้ก็ดับ0ออก อะไรล่ะครับ มองเห็นไหมครับ เห็นนะ ถูก0ผิด102คือเลขดับนะครับเลขดับ ดับหลักหน่วยล่างคัด F ดาว F ดาว F ดาว คัด F ดาวนะครับพี่น้อง ครับสำหรับท่านที่อยากจะเป็น VIP นะครับก็ มีตามนี้นะครับ ก็ เข้ามั่งไม่เข้ามั่งครับเข้าทุกงวดก็ไม่ดี ครับ งวดที่แล้วก็เข้าตามนี้ครับแค่3ตัวโต๊ดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับ ครับเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้เราได้ชมกันไปแล้ว เป็นไง สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งผ่านไปแล้วครับ รู้สึก เป็นไงครับชอบหรือไม่ชอบประการใดก็ ครับสูตรที่สองครับเตรียมตัวเดี๋ยวเราพบกัน ตอนนี้เลยนะครับสวัสดีครับ